สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ มีคนใจบุญนะครับ มาเอาของมาแจก วันแม่แห่งชาติของ บ้านเรานะครับ นี่ฮะ
นะยักษ์ส่งอ่ะ จะเปิดจะไม่พอ
มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยครับ
อันนี้ต้องแยก
นี่ครับคนใจบุญ
อันนี้นี่อ่ะนี่
นี่เอาไป
ต้องแยก
บอกน้องเนี่ยไปเร็วเร็ว
นี่ครับนี่ก็คนใจบุญครับนี่มีของแจก แจกฟรีครับวันนี้วันแม่
ไม่ต้องไปถุงเลยแม่มันเละ มันเละลูกมันเละ
นี่ฮะมีสารพัดเลยครับ
แม่ก็ไม่ชอบแม่
โอ้พ่อมาช่วยแม่แจกนี่ พ่ออ่ะ
แม่คนส่งให้เขาไงป้าคิดให้ไงเพราะแม่คีบเละ
นี่นะครับขนม
คิดไม่เป็นด้วย แม่ส่งไปให้วันแม่อยากให้แม่คนแจก
แม่นะ วันนี้วันแม่
ให้แม่แจก
วันนี้วันแม่ครับ
วันนี้วันแม่อยากให้แม่คนแจก
วันนี้วันแม่อยากให้แม่แจกใช่ไหม
พ่อมาช่วยยิ้ม
ฮะ สวัสดีค่ะ
นี่คนใจบุญนะครับ
วันนี้วันแม่นะคะเอาโดนัทมาแจกกับเต้าหู้นมสด
โอ้สุดยอดครับ
จากคนที่ธนาคารคนเดินนะคะ
สุดยอดเลยครับ
ค่ะแล้วก็มีเคฟของคุณเปิ้ลค่ะเค้กนี่ขายที่ตลาดนัดบ้านเรานะคะอร่อยมากใน3
นี่ครับ
โลก
อ๋อ
ขายนัดตอนไปดูบ้านเรานะคะ
นี่ครับนี่ชื่อชมหน้าคนใจบุญนะครับนี่
ค่ะ นี่นะคะนี่นะคะเคฟค่ะเคฟน้องเปิ้ลนะคะเคฟซิ่งค่ะ
เปิ้ล
ค่ะ
จริงนะ โอเคจริงนะ
เคฟซิ่ง เคฟซิ่ง แล้วก็อันนี้เต้าหู้นมสดนะคะ
นี่ก็
ขายอยู่ถนนคนเดินวัดพระงามนะคะอร่อยมีเจ้าเดียวในถนนคนเดินด้วย
อ๋อ
อร่อยขอบอก
มาขายเจ้าเดียว
อร่อยขอบอก
อร่อย อร่อยทำไมไม่เก็บไว้กินเองล่ะครับ
ก็พอดีว่ามันอร่อยมากเลยแจกคนอื่นอร่อย
อ๋อ
นี่สำหรับคนเจ
เขียนคนไทยจะโดนนะคะ
เพราะคนเดิมมีเจ้าเดียว
สำหรับคนเจ
อ๋อนี่ครับนี่
เอานมใส่มา
ยอดครับ
ใส่มาหนึ่งถุง
สำหรับคนเจ
พี่ไทยมาเนี่ยนี่โชว์นมด้วยนี่
สองถุงไป
นี่ครับนี่คนแก่โชว์นมเลยครับโชว์นม
นมนะนมสดนะ แม่โชว์นมแล้วนะ
เฮ้ยต้องโชว์นมนี่โชว์นมเลยนี่
โชว์นม
แจกฟรี
แจกฟรีครับแจกฟรี
ยายเมื่อวานไม่ได้บอกยายลืมไป อ้าว
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
ไม่นึกว่าเสร็จกลับกันไปหมดแล้ว
ยัง
นี่แจกฟรีวันแม่ครับ
ใช่ใช่ไหม
ทำไมเนี่ย
ยายจะให้ยายยายเอาอะไรมั้ง
คนแก่ไม่ครบ
ยายเอาเลยยาย
โอ้มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยครับนี่
ใจเย็นนะคะใจเย็น
ไอ้นี้ที่เอาไม่ออกไอ้นี้สีนี้
ไปโทษนะป้าก็ต้องชัยมา
ต้นตัด กล่องยังอ่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ
สุดยอด
ให้นี่มาถ่ายก่อน
แจกเลยครับแจกเลยครับ
นี่คือข้าวเหนียวหมู
นี่ข้าวเหนียวหมู
ข้าวเย็นแล้ว
ไหนยายแกะให้ผมดูนะครับ
ใช่ทุ่งอยู่บ้านแต่ไปหาไอ้ต้นไม่มีใครเนี่ยไม่มีใคร
ฮะ
บ้านต้นเนี่ย ไม่รู้ไปได้ไหนหมด
นี่ มีคนรอคิวเยอะแยะเลยครับ นี่ดูวิธีการทำเครป
พอมาส่งนี้ท่านี้ทำไม่ถูกเลย เขินกล้องว่ะ ตอนนั้นไปมุตรถมาท่าอย่างเงี้ยเขินไอ้มุตรถเขาเอา
นี่ครับ
มาท่าอย่างเงี้ยขึ้นร้านเลย
ข้าวที่บ้านเป็นไงดีนะ
ไส้เยอะมากครับนุ่นไส้
เปิดหมดเลยเหรอ
ทำมาแล้วไม่เราทำ
เปิดเฉพาะแค่นี้
อ่า
เอาอันไหนคะ
ไม่ทันแคะเลยร้อนเลย ไหนแม่
ไหนเอาแค่อันนี้
ก็มาอะไร
ไม่เอา
ก็มา
เอา
เอาที่ พริกเผา
ได้งั้นพริกเผาก็ได้ของต้มพริกเผา
นี่ไส้พริกเผา
แต่ถุงมือมันลื่นว่ะ หมูยองก็ต้ม
นี่ หมูหยองค่ะ
ใส่แม่งนะลื่น
ตามด้วยหมูหยอง
ก็ตามด้วยหมูยอง
หมูหยองมดขึ้นด้วยครับในข้างใน
เฮ้ยเหรอ
ไม่มีคนแล้วแม่มันก็จะออกอีกใช่ไหม
อืมใช่
ประมาณ200แผ่นมันไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะทุกคนวันนี้
200 แผ่น
200แผ่น
อันนี้นี่แผ่นที่200พอดีใช่ไหม
พอดีหมดโต200พอดีหมด
200 พอดี หมดพอดี200
พอแล้วพี่
ไม่ลูกเนี้ยเขาเอามาทำบุญด้วยแจกหมดเลย ไอ้แม่ค้าส้มตำใส่หมดเลยพี่เปิ้ล
วันนี้กินฟรีครับพรุ่งนี้เสียตังค์นะครับ
บ่ายนี้ก็เสียตังค์แล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหมูทำออกเอาไว้ใกล้ๆร้อนเดี๋ยวหมูทำออกต้องเอาแต่ซอสพริกกับมายองเนส
อุ้ยลืมเลย
ไม่เป็นไรได้
ลืมถามลูกชิ้น
จะใหญ่กับเล็กก็ได้เรื่องไงก็จะได้
น่ากินจัง
เดี๋ยว
นี
ซื้อ่ ได้
ได้แล้วครับ ได้แล้ว1แผ่นนะครับ
โอ้แล้วหนูแม่ถือของให้หนูเนี่ย แล้วหนูจะเห็นว่าจะทำไม่เอาไม่กิน
นี่สุดยอด
แป๊บนึงนะ ร้อนนะขนาดไม่มีแดดนะก้มปุ่มๆนะ
ใช่
อ่ะ
สองคนฟังให้เลย
คนนั้นแม่ ไก่ไม่เกียจไม่อยาก
ไม่เอาไป
พี่ชอบ
ดูสถานการณ์ก่อน
เกียจ ใช่
ฮะ เขาอยู่กี่คนอ่ะ อยู่หลายคนไหม เอามาไม่รู้
อ้าวยายเดินไปแล้ว
สองถุง สองถุงก็ได้นะที่บ้านนี่มีกี่คน
คนบ้านไกล
ไหน
โอ้ย
เราไม่
ว่าไว้ใจเราไว้ใจ
ตรงนี้ตรงนี้ไว้แค่นี้
เยอะจะไม่รู้เลย ว่า ไปกินเอง